สละลอยแก้วเป็นของหวานที่ได้รับความนิยม ชาวสวนสละจึงนิยมนำมาแปรรูป เลี่ยงหลบปัญหาผลผลิตล้นตลาด ครอบครัวขำสิริปลูกสละบนพื้นที่ 70 ไร่ มีผลผลิตให้ขายตลอดทั้งปี
ช่วงแรกเราปลูกสละผลผลิตเราออกจำหน่ายได้ราคาค่อนข้างดี ช่วงหลังราคาผลผลิตเริ่มตกลงมาเป็น 40 50 จนถึงปัจจุบันนี้ราคาแค่ 20 บาทเองต่อกิโลกรัม
ปี 2550 เริ่มทดลองนำสละมาแปรรูปเป็นสละลอยแก้ว คิดค้นสูตรของตัวเอง
ทานข้าวในร้านอาหารแล้วก็เห็นสละลอยแก้วมีจำหน่ายแล้วก็เกิดไอเดียว่าที่บ้านเรามีสวนสละอยู่แล้วเราน่าจะลองมาแปรรูปดูบ้าง
แรกๆ ทดลองทำทานกันเองในครอบครัว จนอร่อยได้เรื่อง จึงเริ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์และทำการตลาดอย่างจริงจัง
ลองไปลองทานของคนอื่นก่อนนะทานแล้วก็เอามาค่อยๆมาพัฒนาของตัวเองว่า ควรจะทำยังไงถึงจะได้อร่อย
ที่นี่ใช้สละพันเนินวงทำลอยแก้ว เพราะสละมีรสเปรี้ยวอมหวาน เคล็ดลับคือต้องคัดผลสดคุณภาพดี ไม่แก่หรืออ่อนจัด เนื้อไม่ดำ
รสชาติของสละที่เหมาะมาทำลอยแก้วเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไงคะแม่
จะเปรี้ยว
อืม
จะหวานน้อยจะเปรี้ยวมากนิดนึงถึงจะทำลอยแก้วถึงจะอร่อยคือเราเน้นว่าเราไม่ใส่ผงกันบูดอะไรยังไงเราก็จะไม่ใส่ถ้าเกิดเราใส่ไปปุ๊บเนี่ยรสชาติจะเปลี่ยนทันทีเลยเวลาทานเข้าไปก็แค่ลูกเดียวก็จะไม่อยากทานอีกละ
อืม
นอกจากความอร่อยสดสะอาด สิ่งสำคัญคือทำอย่างไรให้สินค้าออกสู่ตลาด
เจ้าตลาดเขามีอยู่แล้วเราเป็นผู้ตามเราก็ควรจะผลิตให้ดีกว่าเขานะครับเพื่อจะสามารถไปแชร์ตลาดเขาได้ช่วงแรกผมเองเป็นคนทำตลาดเองออกบูธเมืองทองธานีเกษตรแฟร์งานเจที่เยาวราชแล้วก็ลองไปส่งตามร้านอาหารดูบ้างตอนนี้ก็กำลังหาตัวแทนจำหน่ายในต่างจังหวัดอยู่
พอเรามาแปรรูปปุ๊บเจอปัญหาอะไรอีกไหม
จริงๆแล้วปัญหาน่าจะอยู่ที่ค่าขนส่งมากกว่าครับผมเพราะว่าประเทศไทยเองก็ต้องถือว่าค่าขนส่งเราอยู่ในระดับที่สูงมาก
ถึงวันนี้นี่ถือว่าสละลอยแก้วของเรานี่ประสบความสำเร็จไหม
ก็ถือว่าในอยู่ระดับเริ่มต้นมากกว่าครับผม
การไม่หยุดอยู่กับที่ คิดและพัฒนาทำให้เกิดเป็นสิ่งใหม่บนพื้นฐานความรู้เดิม ซึ่งสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับสละของครอบครัวขำสิริได้อย่างดี